สวัสดีทักทายค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ พาดูตั๊กแตน ตั๊กแตนตัวเล็ก เอาหญ้าให้กำลังมากินหญ้ากัน กำลังกินหญ้า อย่างอร็ดอร่อยเลย ตั๊กแตนนี้รุ่นนี้ได้ 10 กว่าวันค่ะ 10 กว่าวัน กำลังกินเก่ง กินเก่งมาก ต้องทำความสะอาดคอกทุกวัน เพราะว่ากินเก่ง ขี้เยอะ สั่นดิกๆๆๆหน่อย ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ต้องเก็บทุกวัน เพราะไม่อยากให้หมักหมมเนาะ ไม่อยากให้หมักหมม ช่วงหน้านี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้เขาจะมีควันไฟเยอะมาก คนนอนยังแสบคอเลยเนาะ ไม่รู้จะรอดไหม ช่วงกลางคืนจะมีควันไล่ยุง จะมีควันเยอะ ขอบคุณที่มารับชม